ไม่นางล่ะ
ลาบแล้วครับผมสุรสใส่นิดเดียวก็พอต้องใส่หลายดอกตัว
ใส่หน่อยมันมาสินัว
โอ้ยนี่ล่ะนัวใส่หลายบ่ได้มันจะได้พอกิน
ย่านเขาเห็นใส่หลายบ่
ใส่หอมบัดนี้หยอดไปก่อน ลาบไหนก่อนนี่
ซื้อร้านหยัง
ลาบยะโสเหรอ
ค่ะลาบยะโสนี่แหละลาบมันลาบมักกะเดาบ่
มาครับ
มักครับ มักครับ
กะเดานี่บ่
แมนครับ ว่าจะขอไปแต่งพุ่นล่ะ
ร้านนี้มีกระเดาเฮ็ดเองกับใส่ถุงเองเด้อ
ครับ
ข้าว
สุดงามปานนี่
อืมอืมค่ะ
แต่เบิ่งในหมอเบิ่งมาโอ้ สีงาม สวยสานะ
อืม โอ้เห็ด
พริกเผ็ดเด้ลืมบอกว่าพริกเผ็ด
พริกเผ็ดนะจ๊ะ
พริกเผ็ดนะจ๊ะข้าวเหนียวสามสิบพอดี
ครับ เจ้าจะว่าสามสิบกิน กินสี่คนพอดี
กินสี่คนพอดี
สี่หือหาวะ
ห้าคน
กินพอดีนั่นล่ะ
หา
สามสิบ
หา
กินน้อยต้องกินหลาย
เท่าไหร่ก็สิเอาครับ ผมมีเงินอยู่แค่สามสิบ
จ้าสามสิบกับพันซื้อเหนียวอยู่อิ่มยังสิบ่อิ่ม
สุดพอขาดเด้อครับ โอ้ลืมใส่ผงชูรสนี่อันนี้ยัง
ผัก
เดี๋ยวนะพักนี่ยัง
มัดเป็นคือเขาน่ะ
อืม
นั่นถุงผักอันนี้ อันนี้ผักเขาอยู่ตู้เด้
เอาเอาไปไว้ตัว มันว่างอยู่หลังตู้เนาะ
อืม
ที่เฮีย
เอาให้อีกจักข้อ
เออฮะเห็นว่าแล้วใจดี
สี่ห้าคนมันบอ
ครับ
ครับ
ผักเยอะกินผักเยอะ
อืม
กินข้าวหน่อย
ให้พอเฉดนี้กิน อ่ะ นี่แซ่บ
ๆเอาเอาใส่นี่จานเนี่ยอันนั้นใส่ถุงไม้ต่างหากมันร้อนนั่นน่ะพอใส่เจ้าได้บาท
นี่ว่า ไหนว่าเป็นหยัง
ทั้งหมดร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
เออ เกินนั่นเออบ่มีใจล่ะครับ
ว่าไม่ใจติดไว้ก็ว่าเป็นหยัง
โอ้ที่ได้บ่
อืม
อู้เส้นใดเด้อร้านนี้เด้อ
บ่ได้เอามาให้มืออื่นเนาะ
เออ เส้นใดเด้อร้านนี้เด้อจำไว้
เออเยี่ยมเลย
พิกัด อยู่หลังโรงเรียนบ้านลาดเอาใจตังค์ผู้ใจ
เซ็นได้ เซ็นได้ตอนเช้าตอนเย็นก็จ่าย.